สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะแดดกำลังออกอุ่นๆอยู่สวนหลังเหือนมาเอ้ยนภานั่งตากแดดค่ะมาเด้อแดดอุ่นๆนี้แดดอุ่นๆลมพัดเบาๆเนาะค่ะเนาะมานั่งตากแดดนำกันค่ะจักหน่อยค่ะมันบ่แม่นแดดร้อนนะคะนี่มันเป็นแดดอันพอดีอันผิวเนี่ยค่ะทำให้อันรู้สึกว่ามันอุ่นๆมีความสุขค่ะสำหรับคนชอบเด้อค่ะเด้อถ้าบ่ชอบก็โอ้ยเฮาบ่นั่งนำโตดอกก็บ่เว้ากันค่ะนานาจิตตังเนาะค่ะเนาะชอบอย่างไหนก็ทำอย่างนั้นแม่นบ่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> เอ้ยเว้ายินนะคะนะเว้าเว้ากันหยอกๆหยอกกันยินอากาศดีดีจ้ะอากาศดีท้องฟ้าเป็นสีครามเมฆขาวๆเครื่องบินก็บินว่อนเนาะค่ะเนาะทั้งเครื่องบินอันสมัครยินทั้งเครื่องบินอันการทำงานการเดินทางว่างั้นเถอะปะถ้าเหลียวขึ้นก็เป็นการจัดอันระบบทางอากาศเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดคักเด้อค่ะคำมื้อหรือวันอากาศดีสดใสก็เหลียวเห็นก็เออระบบทางอันการบินมันเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงว่างั้นเถอะปะเอ้ยก็สมมากก็นั่งอยู่แต่นำสวนนำเฮือนเอ้ยเนี่ยบ่ค่ะเพราะว่าอันถ่ายทำคลิปเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปอันออกข้างนอกหรอกค่ะเพราะว่าอันนำเฮือนนี่ก็ต้มกาแฟสุกแล้วก็มานั่งมานั่งแห้งอยู่นี่เนาะค่ะเนาะลางเทื่อแฟนเอ้ยเพิ่นก็มานั่งนำนิดๆหน่อยๆกินกาแฟแล้วเพิ่นก็เข้าไปข้างเหนือไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เพิ่นค่ะเพิ่นก็บ่ได้มานั่งนำแห้งบ่ได้แห้งนำเอ้ยหึงดอกค่ะก็บ่ตีผู้ชายเนาะค่ะเนาะกินกาแฟคุยหั้นคุยนี่เสร็จแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เบิ่งคอมพิวเตอร์เบิ่งหั้นเบิ่งนี่เพิ่นซี้ค่ะคุยกับหมู่เพิ่นก็ได้เนาะมันก็เป็นโลกส่วนตัวแม่นบ่เอ้ยก็คุยกับเพื่อนเนาะค่ะทางจอมือถือนี่ค่ะคือการนะทำคลิปวิดีโอลงที่ YouTube เอ้าอันก้อนเมฆไหลมาบังแดดอีกแล้วบ่เป็นเตือนเนาะค่ะเนาะก็เป็นความสุขของเอ้ย Tutaphafan อีกแบบนึงตามสไตล์เอ้ยเด้อค่ะทำเกือบคุมื้อค่ะแทบว่าบ่มีมื้อเลยนะบ่ได้ทำเลยค่ะมันคล้ายๆมันเป็นอันอาหารใจเนาะค่ะเนาะแค่ได้ตื่นเช้ามานี่ลงมาต้มกาแฟแล้วก็อัดคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะตามภาษาบ้านๆที่เอ้ยเคยทำมานะคะลางเทื่อก็ยังบ่ได้อาบน้ำเนาะค่ะเว้ากันตรงๆก็ลงมาก็ถ่ายแต่ถ้วยกาแฟเบิ่งเนาะค่ะเนาะนะถ่ายตัวผู้เจ้าเพิ่นสมเพชตัวผู้เจ้า <laughs> น้ำยังบ่ได้อาบ <laughs> ก็ทำอาบนงอาบน้ำแล้วก็รอบต่อไปก็สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงเนาะค่ะก็เป็นอีกรอบนึงที่เอ้ยกินกาแฟก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวแล้วก็ลงมาแม่นบ่ค่ะลงมาก็มาต้มกาแฟแล้วก็มานั่งทำคลิปค่ะคือเอ้ยเอ็ดปัจจุบันนี้ค่ะแล้วก็ไปเป็นตอนพู้นตอนบ่ายสี่โมงห้าโมงเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็ถ้าว่าบางทีก็ได้อัดลงบางทีก็บ่ได้อัดลงสิค่ะก็เป็นความสุขอีกแบบนึงเด้อค่ะสำหรับคนที่ชอบทำอันแบบนี้ว่างั้นเถอะปะถ้าคนบ่ทำมันก็บ่ติดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่โอ้ทำทำแต่เด้อสินี่นะเพิ่นก็มีอยู่เด้อค่ะเพิ่นก็เว้าอยู่บางครั้งแต่เอ้ยเพิ่นชอบแฟนเอ้ยเพิ่นก็บ่เว้าดอกค่ะลางเทื่อเพิ่นก็แซวอยู่แซวเอ้ยก็หัวเราะเอาเพราะว่าโอ้ยตัวเว้าแต่เหลือเพิ่นว่า <laughs> กินกาแฟแล้วเว้าแต่คนก็น่ะเข้าใจเข้าใจเอ้ยว่าซี่ว่าเอ้ยก็บอกว่าเข้าใจว่ะ <laughs> หัวแล้วเพิ่นก็ได้ถ้าเบิ่งคลิปจนหมดนี้สิเข้าใจว่ะภาษาเลยก็ย่านำโลกนี่ว่ะถ้าเบิ่งคลิปบ่เข้าใจภาษาแต่ว่าคลิปกินอาหารเนาะค่ะเนาะพันเอ็ดหันเอ็ดนี้ถ้าเฮาอันเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นจนจบบ่แม่นว่าไปเบิ่งอันนิดๆหน่อยๆบ่ค่ะสมมุติเอ้ยสิถ้าเอ้ยเบิ่งเอ้ยสิเบิ่งจนจบเว้นแต่เอ้ยออกไปธุระกะทันหันนี่เอ้ยสิเบิ่งค้างอยู่คือปิดไปเลยสิค่ะก็ถ้าเป็นไปได้เอ้ยสิส่วนมากคลิปแต่ละคลิปของเพื่อนๆเอ้ยสิเบิ่งให้จนจบเอ้ยสิเบิ่งไล่ๆๆๆไปค่ะไล่ก็บ่แม่นว่าไล่ไปหมดดอกค่ะเพราะว่ามันเฮิงอันมันก็หลายเนาะค่ะเนาะคลิปการทำคลิปของกองแต่ละคนก็มันก็หลายคลิปแม่นบ่คะเป็นหมื่นๆพันๆเนาะค่ะเนาะเริ่มจากหลักร้อยไปเลยหลักสิบหลักร้อยแม่นบ่คะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันคนก็หันมาทำเยอะมันเป็นอาหารใจเอ้ยว่ามันเป็นอาหารใจอาหารตาผ่อนคลายเด้อค่ะสำหรับเอ้ยตุ๊กตาการทำคลิปอันของพี่ YouTube นี่ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้โอกาสเอ้ยว่าหั่นที่โอเคโอกาสสำหรับคนที่ว่าอยู่ไกลบ้านแม่นบ่คะสำหรับคนที่ว่าเอออยากคุยภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะคุยนี่มันก็คุยได้ค่ะแฟนเอ้ยนี่เอ้ยก็คุยดีขนาดคุยแต่ว่ามันเป็นภาษาบ้านเพิ่นคุยอันหัวเราะต่อกระซิบตักคุยตักไงนี่คุยได้หมดค่ะเอ้ยก็ได้บ่ได้ว่าแต่ว่าภาษาบ้านเฮาคุยมันเป็นอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะเฮาก็เว้าภาษาบ้านภาษาอันพื้นเพภาษาบ้านเกิดว่างั้นน่ะปะภาษาญ้อเด้อค่ะเอ้ยตุ๊กตานี่ภาษาญ้อเป็นคนนครพนมค่ะอันถ้าเราได้คุยได้เว้าก็มันก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะส่วนมากหมู่ที่มาพ้อกันคนไทยในต่างแดนก็มากันหลายที่หลายทางว่างั้นน่ะปะส่วนมากก็เป็นคนภาคกลางเนาะค่ะที่อยู่เกื้อๆกันก็มีก็ถ้าเว้าภาษาบ้านเพิ่นบ่เข้าใจก็มีแต่หัวเราะกันซี้ค่ะก็คุยเป็นภาษาภาคกลางซะแม่นบ่ค่ะแต่ว่าภาษาญ้อนี่ก็ที่เอ้ยอัดลงคลิปที่เอ้ยเว้าให้ฟังนี่มันเป็นภาษาพื้นบ้านเอ้ยภาษาอันบ้านเกิดเอ้ยเลยกำลังคนมันก็ทักมาว่าอันอันเอ้ยเอ้ยตุ๊กตาจักเจ้าเว้าแต่ข้อยบ่เข้าใจเพิ่นว่า <laughs> ภาษาบ้านเจ้านี่ข้อยบ่เข้าใจเอื้อยก็ขำอยู่เด้อเอื้อยก็หัวเราะหัวเราะก็คือว่าเออยิ้มๆเอาเนาะค่ะเนาะก็แม่นความเพิ่นเด้อค่ะเพราะว่าบางภาษามันก็บ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะการเว้าผสมภาษามันก็เพี้ยนไปว่างั้นเถอะปะก็บ่ว่ากันค่ะแต่ว่าสำหรับเอื้อยเพิ่นว่าอันเออบ่ได้ไปคิดลึกปานเนาะค่ะเนาะเบิ่งคลิปนี้ก็คือการทำคือไปเบิ่งอันการทำกับข้าวเนาะค่ะมันก็มีหลายสไตล์ของแต่ละประเทศแม่นบ่คะเนาะก็เบิ่งจนจบก็เข้าใจเด้อค่ะเอื้อยก็ว่าเก่งอยู่เด้อค่ะเข้าใจค่ะภาษาเลยก็เข้าใจถ้าเราเบิ่งจนจบเด้อค่ะอันแล้วก็อีกอย่างก็คำเว้าบางอย่างนี่มันก็เพี้ยนกันอยู่เนาะค่ะเนาะบางอย่างก็คล้ายๆกันค่ะแต่ออกสำเนียงคนละอย่างก็มีคือกันค่ะแต่จุดที่สำคัญก็คือทำแล้วสบายใจเอ้ยตุ๊กตาคลิปกินกาแฟเอ้ยนี่มันเป็นคลิปแม่บ้านแม่บ้านต่างแดนเนาะค่ะเนาะแม่บ้านยุโรปเอ้ยตามสามีมาอยู่อันเนเธอร์แลนด์ว่างั้นเถอะปะก็มาใช้ชีวิตอยู่นี่เหิงยาวนานเด้อค่ะอยู่อยู่เนเธอร์แลนด์หลายกว่าเมืองไทยเด้อค่ะเอ้ยค่ะแทบว่าชีวิตตั้งแต่วัยเป็นสาวอ้อๆมานี่สิมาเริ่มต้นอยู่พี้เลยเนาะค่ะเนาะมันก็คือความรู้สึกแปลกแต่ว่าการรักผืนแผ่นดินประเทศที่บ้านเกิดก็ยังเหมือนเดิมค่ะก็คือคนสองประเทศแม่นบ่คะอยู่นี่ก็คือบ้านเกิดเนาะค่ะเนาะเพิ่นพันเฮอการศึกษาพันเฮอเฮาเว้าเนาะค่ะเนาะพันเฮอเฮาเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของเพิ่นแม่นบ่คะเอามามิกมักกันใช้เนาะค่ะบางอย่างก็ยังบ่ชินก็เป็นบ่เข้ากันแม่นบ่คะแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาชินไปก็เป็นธรรมดาไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังค่ะคำพูดเรื่องมาอยู่ต่างประเทศก็อย่าเพิ่งใจร้อนว่าโอ๊ยเข้าไม่ได้แต่เราอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับเด้อจ้ะเด้อเอื้อยก็บอกว่าให้ใจเย็นๆค่ะให้โอกาสตัวเองกับให้อากาให้โอกาสแฟนนำก็เห็นหลายคู่มาฮอดคือมันบ่ได้ภาษาบ่ได้นี่ก็ยากเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเราบ่ทุนก็มีแต่อยากเมือเฮือนสิก็เมือก็ได้อยู่เนาะค่ะเนาะเราก็ไปเริ่มต้นใหม่มันก็อันแล้วแต่คนว่างั้นเถอะปะเริ่มต้นใหม่ก็เดี๋ยวนี้คนก็ว่าไม่มีปัญหาน่ะก็อยู่บ่ได้ก็บ่ต้องอยู่เพิ่นว่าหันมาเพิ่นแสดงเอื้อยก็ว่าเอื้อยก็เป็นความคิดของคนสมัยเก่าอยู่ก็บางอย่างก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะค่ะเนาะมันก็บ่แม่นว่าชีวิตคู่นี่นะอันโรยด้วยดอกกุหลาบแม้แต่ดอกกุหลาบก็ยังมีหนามปักแม่นบ่คะเอื้อยมานั่งคิดเบิ่งถ้าเออมันสมบูรณ์ไปหมดนี่มันบ่มีดอกค่ะเอื้อยว่าบ่มีดอกนำโลกนี้บ่มีบ่มีเพิ่นน่ะ perfect ดอกค่ะทุกคนก็มีจุดจุดอันมีจุดหมดเนาะค่ะเนาะจุดน้อยจุดดำนี่น้อยหลายดำเข้มดำบ่เข้มนี่แล้วแต่เราน่ะว่ากันไปแม่นบ่คะมันมีหมดล่ะค่ะอันอันจุดดีจุดบ่ดีของคนนี่เพราะว่า ขนาดความคิดเฮาบางอย่างมันก็ยังบ่ตรงเนาะค่ะเนาะ บางทีเหลียวเบิ่งอยู่นี่มันคิดไปอีกแบบหนึ่งก็มีเด้อค่ะ อันนี้เอื้อยแฮ่งเว้าให้ฟังก็ให้โอกาสตัวเองให้โอกาสแฟนนะคะเนาะ ถ้าผู้เหลือเป็นสาววัยรุ่นมาอยู่นำก็อย่าไปฟังอันสิ่งรอบข้างหลายค่ะ เอาแต่บรรทัดฐานของตัวเองที่ว่าเฮามานำเพิ่นเนาะมาอยู่นำกัน ความรักเริ่มแบบเลยก็ให้มันแน่นอนแบบหั้นว่างั้นว่างั้นเด้อไปแต่ต้องให้โอกาสกันค่ะ ถ้าเฮาไปฟังหลายนี่ก็เขวเด้อค่ะ มีทั้งคนอันดีคนอยากให้เฮาแยกกันก็มีเนาะค่ะเนาะอยากให้เฮาไปดีก็มีนะแต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นน่ะคิดสิเหลอเนาะค่ะคบเพื่อนก็คือกันเนาะค่ะเนาะคบไปเจอเพื่อนดีก็ดีดีค่ะ ไปเจอเพื่อนอันบ่คักก็เป็นอีกแบบหนึ่งหั้นก็มี มันก็เอื้อยว่ามันก็เกิดขึ้นได้ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะแต่สำคัญที่ว่าโตผู้เจ้านี่น่ะเอ็ดสิเหลอมันแม่นบ่อันนี้เอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟังพวกเฮามาเอื้อยพามานั่งตากแดดแล้วสงสัยแดดเผา <laughs> เว้าเพ้อเว้าอันขี้โม้ไปเต๊กนั่นน่ะค่ะบ่เว้าเล่นนะจ๊ะเด้อแต่ว่ามันก็มีจุดความเป็นจริงอยู่เด้อค่ะ ถ้า แต่ต้องเป็นคนหนักแน่นเนาะค่ะเนาะถ้าว่ามาอยู่อยู่ไกลบ้านไกลอันเพราะมันหนึ่งภาษาก็คนละอย่างสองความคิด ความคิดนี่ก็คนละอย่างเด้อค่ะเฮาคิดว่าแบบเฮาถูกพันแปลว่าเฮาคิดผิดก็มีเด้อค่ะ หรือว่าอันหรือว่าอันตรงกันข้ามกันก็มีเนาะค่ะเนาะอาหารการกินภาษาทุกอย่างขนบธรรมเนียมประเพณีเนาะค่ะเนาะโอ้ยากอยู่เด้อค่ะกว่าจะมาปรับเข้าหากันเป็นอันมาดามอันต่างประเทศนี่บ่แม่นง่ายเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็อย่าคิดว่าโอ๊ยอันมาแต่งงานกับคนต่างชาติแล้วมีแต่อันนั้นบ่เด้อค่ะต้องปรับตัวอีกเยอะค่ะบ่แม่นว่าแต่งแล้วมันแต่งได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาน่ะอยู่กันนานนี่มันมันต้องเป็นเคล็ดลับอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะคนมาอยู่ต่างประเทศนี่ต้องปรับตัวค่ะ ต้องถีบตัวเองแอกแอ็กทิฟตัวเองสูงไว้ว่านี่ อยู่บ้านเฮามันเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมันอันเลยมันบ่เว้าก็เข้าใจกันมันนี่ก็ว่าหั้นน่ะปะแต่อยู่นี่เฮาต้องเอื้อยว่ามันต้องเก่งค่ะ มันต้องเก่งที่จะเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเองเนาะค่ะเนาะเรียนรู้ที่จะไปนำสังคมคำบ่ซั้นเฮาก็ไปบ่ไหวก็บ่คักเด้อค่ะสำหรับเอื้อยนี่เอื้อยตุ๊กตาแฮ่งโม้ให้ฟังแบบสไตล์เอื้อยเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็ฟังกันไปม่วนๆค่ะลางคนก็เอออะเราเว้าไปทุทีปก็บ่ว่ากันค่ะลางคนมาเปิดเจอคลิปนี้ก็ฟังเอื้อยเว้าก็เออแม่นความเราอยู่เป็นบางอย่างเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเจอจุดดีก็ไปปรับใช้เนาะค่ะถ้าว่าเกิดช่วงนี้หรือว่าช่วงในอนาคตที่ว่ามีปัญหากับแฟนก็อย่าไปใจร้อนเนาะค่ะเนาะค่อยๆเว้ากันแม่นบ่คะเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นได้หมดล่ะค่ะทุกอย่าง แม้จะอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็ภาษาเดียวกันก็ยังปากเสียงกันนี่มันมีแม่นบ่คะแต่เราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะค่ะเด้อเอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟังแล้วค่ะนี่เว้าอันไล่บางไม้ไปเต็กเด้อค่ะแดดออกแล้วมันอันนี้ก็เหงื่อก็เริ่มออกแล้วนี่ ความสุขตามสไตล์เอยเนาะค่ะนี่อันนี้ค่ะนั่งอยู่นำสวนดอกไม้บานมีความสุขค่ะเอยก็ได้บ่ได้ออกมื้อนี้ยังบ่ได้ออกไปก็เลยว่าน่ะไปย่างกับแฟนอยู่เบิ่งเพิ่นเก็บของเบิ่งแฟนเอ้ยเพิ่นเก็บของแล้วแล้วบ่ว่าสิเลยคือเงียบไปเลยซะเอ้ยก็บ่ได้ไปยุ่งกับเพิ่นหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นอันของเพิ่นเก็บเนี่ยเป็นงานเพิ่นเคยไปซอยหลายๆเทื่อแล้วไปเก็บของเพิ่นแล้วเอาของไปไว้หาบ่พ้อค่ะเป็นปีจั่งเห็นก็มี <laughs> จนจนมันไปซื้อใหม่ซื้อใหม่มาตัวผู้เจ้าตัวเอ้ยเนี่ยค่ะไปค้นตู้เอ้าก็อันนี้มันเพิ่นมานี่ได้วิธีเลยเอาลงมาแฟนหัวหัวเราว่าเออเอาเอาทิ่มไว้นี่แหละว่าเพราะว่าเราซื้อใหม่แล้วมันหาบ่เห็นเลยค่ะเอ้ยเลยเศร้าเลยค่ะตั้งแต่หันมาเพิ่นก็บ่เก็บนำเพราะว่าบ่ต้องมาเก็บซอยเฮาเพราะว่าถ้าถือเอาไปเก็บแล้วหั้นลางเทื่อของตัวผู้เจ้าก็ยังหาบ่เห็นก็เลยเศร้าค่ะเพิ่นก็ใช้เวลาเพิ่นก็ตั้งแต่เช้ากินอันข้าวเช้ากินเตอแล้วแล้วกินกาแฟแล้วแล้วเพิ่นจัดการของเพิ่นลงรถนำเฮือนแล้วไปซื้อลงรถอยู่นำมันอีกที่นึงเอาเสื้อรถไปดอกค่ะเพิ่นก็ไปเฮ็ดของเพิ่นเอ้ยก็นั่งอันเม้าท์มอยตามสไตล์เอ้ยอยู่นำนำสวนเนี่ยค่ะเนาะอันสะออนดอกไม้เนี่ยค่ะสะออนสะออนงามโล้นเหลือค่ะบ่อยากให้เพิ่นเฒ่าเนาะค่ะเนาะเห็นแล้วบ่อยากให้เพิ่นเฒ่าอยากให้เพิ่นเป็นแบบนี้บานตลอดหมดปีซี้ค่ะแต่มันก็เป็นไปบ่ได้ <laughs> แม้แต่โตตุ๊กตาก็ต้องเฒ่าลงเนาะค่ะเนาะทุกคนอะแต่บ่เป็นเด้อค่ะมื้อนี้วันนี้ณจุดนี้ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะได้เว้าได้คุยได้เม้าท์มอยทั้งมีสาระและทั้งบ่มีสาระก็ม่วนๆค่ะตามมันการทำคลิปเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณ YouTube หลายๆที่ให้โอกาสได้มาอันโม้ให้เพื่อนๆฟังค่ะตามสไตล์เอยนะจ๊ะเด้อเฮอเพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่วันอากาศสดชื่นสดใสก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ